ของดีๆงามๆมันจะตามสติมาหมดเลย
ครับ
นี่คนไม่รู้
และนี่อาจารย์ยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ
โอ้โหตอนนี้สุดยอดมันต้องได้ปัญญาเห็นแจ้ง เราต้องพิจารณาสติปัฏฐานสี่ให้ได้ปัญญาเห็นแจ้งเพราะปัญญาเห็นแจ้ง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวก่อนสติปัฏฐานสี่เดี๋ยวเด็กฟังไม่เข้าใจมันมีอะไรบ้างอาจารย์เอาเอาสั้นๆกายเวทนาจิตธรรมนะครับ
กายเวทนาจิตธรรมคือเวลา เวลานั่งนั่งเนี่ยมันปวดเนี่ยเขาเรียกว่าเวทนา
ครับ อ่าอ่า
สุขเวทนาทุกขเวทนา
ครับนั่งปวดขาเป็นเวทนาอ่าอ่า
ไม่สุขไม่ทุกข์ ปวดขาเป็นทุกขเวทนา
เวทนาครับ
เราก็จิตที่มันนิ่งมันมีกำลังแล้วเนี่ยมันก็ดูตรงนี้อนัตตาไหม
อืม
ตามกฎไตรลักษณ์ไหมเอาทำอนัตตาปั๊บเอามันหมดจริงๆเออมันดับจริงๆดูร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในสุดก็ค่อยพิจารณาด้วยจิตนิ่งนะถ้าจิตไม่นิ่งมองไม่ออกก็มันดับหมดทุกเรื่องเลยเนี่ยเราก็ปล่อยวางปล่อยวางจิตมันก็อิสระไหม
อืมอืม อิสระ
เอออิสระพอเรารักษาตัวนี้ไว้เรื่อยๆใครเข้ามาด่าเรา เรามีสติกล้าแข็งเนี่ย
ครับ
สิ่งกระทบปั๊บรู้ทันปั๊บ
ครับ
ดับอนัตตาปุ๊บและอิสระไหมแล้ว
ครับ ครับ อิสระจากความยึดมั่นถือมั่น
เออถูกต้องเลยเพราะไปยึดมันยังไงมันไม่มีตัวตนแท้จริงอะถ้าไปยึดมันก็ผิด
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ฉลาด
ตอนที่ยังไม่ยังไม่มีสติไม่มีความรอบรู้เนี่ยเวลาใครเข้ามาด่าเราเราก็เห็นเลยว่าเขาด่าเรา
โอ้ยโกรธแน่เลย โกรธแน่เพราะสติมันอ่อนอารมณ์มันปรุงเลยจิตมันปรุงอารมณ์
ครับ ครับ แต่ถ้าพอเราเข้มแข็งพอเวลาเขาด่าเราก็เห็นแต่ปากเขาขยับ
ก็เห็นเขาปากขยับเขาว่าเองอ่ะ
อ่าเรา
แต่ถ้าเขาว่าเราด่าแล้วของเราไม่ดีจริงโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาเป็นกระจกส่องเราก็เป็นครูสอนเรา
อืม อืม
เรามองตัวเองไม่ออกต้องให้คนอื่นเขามอง
อืม ครับ
แต่ถ้าเขามองแล้วนะเขาด่าเราไม่ดีนะถ้าด่านี่มันต้องไม่ดีนะ
อืม
แล้วเราดีโง่เอง
อืม
เขาก็เป็นครูทั้งครูทั้งขึ้นทั้งล่อง
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดโดยจะสรุปอาจารย์นะฮะเวลาเข้าถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยของเราตรงนี้แล้วถ้าเกิดอาจารย์อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเราจะทำไงให้ปีนี้ของเราดีทำไงให้ปีนี้เรามีความสุขอาจารย์อยากจะบอกอะไรเขาครับ
เออผมว่าอย่างนี้นะ มักน้อย ตามพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
มักน้อยบริโภคใช้สอยเอาพอดีพอดีพอเพียง
ครับ
นะเดี๋ยวนี้มือเราไปไหนนะ
แล้วแล้วแต่คนกินนะอาจารย์หมื่นแสน
เออมันคิด มันเล่นทับพุงกลางเลยไอ้นี่มักมาก
ครับ
มักน้อยร่างกายเราต้องการนิดเดียวก็ได้
ครับ
เนี่ยมักน้อยบริโภคใช้สอยเอาพอดีพอดีไม่ต้องเกิน
นั่นข้อหนึ่ง
อันที่สองสาระ เดี๋ยวนี้คนขาดสติมันบริโภคสิ่งที่เป็นอาสาระไม่มีประโยชน์ไอ้สาระจริงๆอ่ะมันนิดเดียว ลงทุนก็นิดเดียว
ครับ
เหมือนกระเป๋าเนี่ยใบเราเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยนะ แกไอ้ย่ามใบเนี่ยกี่ตังค์
อืม
มันเก็บของไม่หล่นเหมือนกันเลยนั่นแหละคือสาระอย่างนาฬิกาเนี่ยคุณใส่เรือนเท่าไหร่
เรือนนี้เหรอครับผมว่าน่าจะประมาณแสนกว่าครับ
โอเคครับก็ไอเรือนละสองร้อยเนี่ยนัดแปดโมงผมแปดโมงมาทันคุณมาทันไหม
ท่านครับ
สาระอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเวลาครับ
นั่นแหละครับ
ครับผม
ไม่ไม่ใช่แค่แสนนะล้านก็มี
ใช่
หลายล้านก็มี
ครับผม
นั่นแหละอาสาระบริโภคใช้อาสาระ
อย่าอะไรทำอะไรที่อาสาระกับตัวเอง
ถูกต้อง
ครับผม
มักน้อยสาระ
ครับ
สันโดษพอใจในสิ่งที่ตนเป็นตนมีตนเองได้รับ
ครับ
ทำเต็มที่นะได้แค่ไหนสบายใจแค่นั้นสุขใจครับและสุดท้ายที่อยากจะฝากนะ อยู่เพื่อประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ อย่าไปเป็นเป็นทางภาษาฝรั่งไอ้ วิชาการก็เรียกเป็นพาราไซต์
อืม
อยู่เพื่อเอื้อประโยชน์เหมือนต้นไม้ใหญ่นะสุดยอดเลยครับ
มักน้อยสาระสันโดษอยู่เพื่อ
สาระสันโดษแล้วก็ทำประโยชน์ ดูพระเจ้าอยู่หัวเป็นตัวอย่าง
ผู้ผู้อื่น
สุดยอดเลยเนี่ยเกิดมาชีวิตนี้แล้วไม่มีสูญเปล่าแล้ว
แม้ข้อสี่อาจารย์ผมชอบมาก
ก็เดี๋ยวนี้ผมก็ทำอย่างนี้จนตายอ่ะ
อาจารย์ทราบไหมว่าเรามีข้อสี่ข้อเดียวเนี่ยคืออยู่เพื่อผู้อื่นเนี่ยนะ
ประโยชน์นะอย่าไปเอาประโยชน์ให้ประโยชน์
เออ ชีวิตเนี่ยนะมันจะทุกข์ได้ไงถ้าอยู่เพื่อผู้อื่นถ้ามันไม่ได้คิดเรื่องตัวเองหรือยังชีวิตก็มีความสุข
เอางี้ดีกว่าก็คุณมีสิ่งดีๆแล้วคุณให้คนอื่นคุณได้เพื่อนหรือได้ศัตรูแล้ว
เออ ใช่
คุณก็ได้เพื่อน <laughs> ก็พระเจ้าอยู่หัวทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วไงอยู่เพื่อประโยชน์คนอื่นทำไมเราไม่ทำ เราเป็นข้าแผ่นดินแผ่นดินนี้มีคุณให้เราได้มาเกิด <laughs> ได้มาพบพุทธศาสนาพระองค์ท่านก็ทำให้เราดูทำไมเราไม่ทำตาม เดินตามรอยพระยุคลบาท
โอ้ยอยู่อย่างอาจารย์พูดก็รวยตายเลย
ผมไม่รวยไอ้รวยข้างนอกเนี่ยมันทิ้งหมดอะ
แล้วรวยที่ไหนอาจารย์
เมื่อ เมื่อสองวันมันมีรวยนอกรวยในนะเออผมรวยข้างในสิผมไปไกลอ่ะเอาเออผมไปไกลเออ
เออ ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ไอ้ข้างนอกผมเนี่ยก็ดูสิผมก็ล้นๆอย่างนี้แหละ
อืมอืม
แต่ว่าไอ้เรือนแสนน่ะผมไม่ใช้หรอกขยะ
อ่า นี่ตัวอาจารย์ของพวกนี้
เอ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งสมมุติมันมีประโยชน์กับคุณนะ
ฮะ อ้าว
คุณใช้สมมุติให้เกิดประโยชน์
เอาใจแล้วอาจารย์ก็ใส่ก่อน
คุณก็ได้ประโยชน์จากสมมุติขอโทษ
ครับ
จิตอย่าเป็นทาสของสมมุติ
อ๋อเข้าใจแล้วอาจารย์คือมันมันมีแล้วแล้วไปว่างั้นนะแต่
เอออย่าไปทิ้งเอาเก็บไว้
เออแต่อย่าเป็นทาสมัน
<laughs> อย่าเป็นทาสมันเท่านั้นเองแต่คุณได้ประโยชน์จากมัน
สุดท้าย สุดท้ายก่อนจะไปครั้งคาถาศักดิ์สิทธิ์อยากมีความสุขอยากมีชีวิตที่ดีของปีนี้หรือปีไหนๆก็ตามนะครับอาจารย์บอกแล้วข้อหนึ่งมักน้อยข้อสอง
มักน้อย มักน้อย สาระ
ข้อสาม
สันโดษ
ข้อสี่
ทำประโยชน์ให้คนอื่น
ดร.สนองวรอุไรครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการทไวไลท์โชว์นั้นขอมอบให้กับท่านอาจารย์ดร.สนองวรอุไรนะครับที่วันนี้ท่านมาชี้ทางสว่างให้กับชีวิตของพวกเราแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยจริงๆสิ่งที่ต้องการสูงสุดนะครับความต้องการจริงๆแท้เลยของมนุษย์ในจิตใจคือความสุขเราจะมีความสุขได้ง่ายๆได้แบบไม่ลำบากเลยถ้ายึดถือสิ่งที่อาจารย์บอก
ถูกต้อง
และเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์เข้าใจแล้ว
ครับ
และอาจารย์ก็ยืนยันกับเราอย่างแล้วนะฮะว่าสิ่งที่อาจารย์เข้าใจเนี่ยถ้าคุณยังหิวอยู่ถ้าคุณยังต้องการอยากจะ กินอยู่ถ้าคุณจะไปไหนต้องขึ้นรถเมล์อยู่คุณเป็นคนธรรมดาคุณทำได้ทุกคน
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ครับผมอาจารย์ครับวันนี้สิ่งที่อาจารย์มาให้พวกผมมีค่าจริงๆมีค่ามากๆเลยครับอาจารย์เวลาผมหมดแล้วอาจารย์ผมต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์จริงๆอย่างสูง
ครับไม่เป็นไร
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ใคร ทำตรงนี้แล้วมันหลุดหลุดไปบ้างมันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างเขาจะต้อง
ทำอีก
ทำอีก
เออเดี๋ยวมันก็อยู่เองไม่หลุด
อย่าท้อถอยใช่ไหมอาจารย์
ครับอย่าท้อถอย
อย่าท้อถอย
วิริยะไง
ครับผม
ความเพียร
พละห้าของอาจารย์นะครับ
ครับ
จริงๆสำคัญนะฮะสำคัญเหลือเกินศรัทธาไว้นะครับในความดีที่ถูกต้อง มีวิริยะมีสติมีสมาธิปัญญาอาจารย์ดร.สนองวรอุไรวันนี้ให้สิ่งดีๆกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นปีนี้ทั้งปีอ่ะดีแน่นอนนะอาจารย์
แน่ครับ
ดีทั้งปีเลยครับผม
ครับขอให้เข้าถึง
ขอให้เข้าถึง
ครับ
ครับผมขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วได้พบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อาจารย์กราบขอบพระคุณมากๆครับ
ด้วยเหตุนี้พรหมไม่ได้ลิขิตครับ การกระทำของเราคิดพูดทำเนี่ยกรรม เป็นตัวลิขิตถ้าปัญญาที่เราได้จากสถาบันนะเขาเรียก ไอ คิว นะ
อืม
ถ้าเรามารับจ้างทำงานดีครับได้เงิน
อืม
แต่นำชีวิตวิบัตินี่
อืม
คนส่วนใหญ่ใช้ปัญญาทางโลกใช้ทั้งทำงานและใช้ทั้งบริหารจัดการชีวิต
ครับ ครับ
ผิด แต่ถ้าใช้ปัญญาทางโลกเนี่ยรับจ้างทำงานหาเงิน ได้เงินเดือน
ครับ
แต่ใช้ปัญญาเห็นแจ้งเนี่ยนำทางให้กับชีวิตแล้วมันสุดยอดเลย